เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 3 หน้า 957 ถึง 970 ห้ามภิกษุทำการซื้อและการขาย โกศิยวรรคสิกขาบทที่ 9 เรื่อง พระฉัพพคี โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระฉัพพคีถึงความซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆ ชาวบ้านพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ถึงความซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆ เหมือนพวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเหล้า ภิกษุทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเหล่านั้นเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาผู้ที่เป็นผู้มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าไฉนพระฉัพพคี จึงได้ถึงการซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามพระฉัพพคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอถึงการซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆจริงหรือ พระฉัพพคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เหมาะ ไม่สม ไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนพวกเธอจึงได้ถึงการซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ทรงบัญญัติสิกขาบท ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนพระฉัพพคีโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมักมาก ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลี ความเกียจคร้าน ตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่าย ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา ความกำจัด อาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสมการปารภความเพียรโดยอเนกปริยายทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะ อันจักบังเกิดในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติอันหนึ่งภิกษุใด ถึงความซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆ เป็นนิสักคียะปาจิตตี เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ บทว่าอันหนึ่งภิกษุใด ความว่า ผู้ใดคือผู้เช่นใดมีการงานอย่างใด มีชาติอย่างใด มีชื่ออย่างใดมีโคตรอย่างใด มีปกติอย่างใด มีธรรมเครื่องอยู่อย่างใด มีอารมณ์อย่างใด เป็นเถระก็ตามเป็นนวกะก็ตาม เป็นมัชฌิมะก็ตาม นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อันหนึ่งภิกษุใด บทว่าภิกษุความว่าที่ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่า เป็นผู้ขอชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่า ประพฤติภิกขาจริยาวัตร ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่าทรงผืนผ้าที่ถูกทำลายแล้วชื่อว่าภิกษุโดยสมญา ชื่อว่าภิกษุโดยปฏิญญา ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่าเป็นเอหิภิกขุ ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่าเป็นผู้อุปสมบทแล้วด้วยไตรสรณคม ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่าเป็นผู้เจริญ ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่ามีสารธรรม ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถว่าเป็นพระเสขะ ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถะว่าเป็นพระอเสขะ ชื่อว่าภิกษุเพราะอัตถะว่าเป็นผู้อันสงฆ์พร้อมเพรียงกันอุปสมบทให้ด้วยยติจตุตถกรรมอันไม่กำเริบควรแก่ฐานะบรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุที่สงฆ์พร้อมเพรียงกันอุปสมบทให้ด้วยยติจตุตถกรรมอันไม่กำเริบควรแก่ฐานะนี้ชื่อว่าภิกษุ ที่ทรงประสงค์ในอัฏฐานี้ ที่ชื่อว่ามีประการต่างๆคือ เป็นรูปพรรณบ้างไม่เป็นรูปพรรณบ้าง เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณบ้าง ที่ชื่อว่าเป็นทั้งรูปพรรณได้แก่ เครื่องประดับศีรษะเครื่องประดับคอเครื่องประดับมือเครื่องประดับเท้าเครื่องประดับสะเอวที่ชื่อว่าไม่เป็นรูปพรรณคือ ที่เรียกกันว่าเป็นแท่งที่ชื่อว่า เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณได้แก่ ของสองอย่างนั้น ที่ชื่อว่ารูปิยะได้แก่ทองคำกหาปณะ มาสกที่ทำด้วยโลหะ มาสกที่ทำด้วยไม้ มาสกที่ทำด้วยครั่ง ซึ่งใช้เป็นมาตราสำหรับแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ บทว่าถึงความซื้อขายคือ เอาของที่เป็นรูปพรรณซื้อของที่เป็นรูปพรรณเป็นนิสักคี เอาของที่เป็นรูปพรรณซื้อของที่ยังไม่เป็นรูปพรรณ เป็นนิสักคี เอาของที่เป็นรูปพรรณซื้อของที่เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณ เป็นนิสักคี เอาของที่ยังไม่เป็นรูปพรรณซื้อของที่เป็นรูปพรรณเป็นนิสักคี เอาของที่ยังไม่เป็นรูปพรรณซื้อของที่ยังไม่เป็นรูปพรรณ เป็นนิสักคี เอาของที่ยังไม่เป็นรูปพรรณซื้อของที่เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณเป็นนิสักคี เอาของที่เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณซื้อของที่เป็นรูปพรรณเป็นนิสักคีเอาของที่เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณซื้อของที่มิใช่รูปพรรณเป็นนิสักคี เอาของที่เป็นทั้งรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณซื้อของทั้งที่เป็นรูปพรรณและมิใช่รูปพรรณเป็นนิสักคี ของที่ซื้อขายด้วยรูปิยะซึ่งเป็นนิสักคีนั้น ต้องเสียสละในท่ามกลางสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลภิกษุพึงเสียสละของนั้นอย่างนี้ วิธีเสียสละของที่ซื้อขายด้วยรูปิยะ ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่ากราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษากว่า นั่งกระโยงเท้าประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าถึงความซื้อขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆของสิ่งนี้ของข้าพเจ้า เป็นของจำต้องสละ ข้าพเจ้าสละสิ่งของนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละสิ่งของแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงรับอาบัติ ถ้าคนทำการวัด หรืออุบาสกเดินมาในสถานที่เสียสละนั้นพึงบอกเขาว่า ท่านจงรู้ของสิ่งนี้ ถ้าเขาถามว่า จะให้ผมนำของสิ่งนี้ไปหาอะไรมาอย่าบอกว่าจงนำของสิ่งนี้หรือของสิ่งนี้มาควรบอกแต่สิ่งของที่เป็นกัปปิยะ เช่นเนยใส น้ำมันน้ำผึ้งหรือน้ำอ้อย ถ้าเขานำสิ่งของนั้นไปแลกของที่เป็นกัปปิยะมาถวาย เว้นภิกษุผู้ซื้อขายด้วยรูปิยะภิกษุนอกนั้นฉันได้ทุกรูปถ้าได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้ พึงบอกเขาว่า โปรดช่วยทิ้งของสิ่งนี้ถ้าเขาทิ้งให้ นั่นเป็นการดี ถ้าเขาไม่ทิ้งให้ พึงสมมุติภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ องค์ห้าของภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะ องค์ห้านั้นคือ 1. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความชอบพอ 2. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะเกลียดชัง 3. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะงมงาย 4. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะกลัว และ 5. รู้จักว่าทำอย่างไรเป็นอันทิ้งหรือไม่เป็นอันทิ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลสงฆ์พึงสมมุติภิกษุนั้นอย่างนี้ วิธีสมมุติภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะ พึงขอภิกษุให้รับตกลงก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ คำสมมุติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ การสมมุติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ภิกษุผู้รับสมมุติแล้วนั้นพึงทิ้งอย่าหมายที่ตก ถ้าทิ้งหมายที่ตกต้องอาบัติทุกกฎ บทภาชนี รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะซื้อขายรูปิยะ เป็นนิสัตคีต้องอาบัติปาจิตตี รูปิยะภิกษุสงสัยซื้อขายรูปิยะเป็นนิสัตคี ต้องอาบัติปาจิตตี รูปิยะภิกษุสำคัญว่ามิใช่รูปิยะซื้อขายรูปิยะ เป็นนิสักคีต้องอาบัติปาจิตตี ติกะนิสักคียะปาจิตตี มิใช่รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะซื้อขายรูปิยะเป็นนิสักคีต้องอาบัติปาจิตตี มิใช่รูปิยะภิกษุสงสัยซื้อขายรูปิยะ เป็นนิสักคี ต้องอาบัติปาจิตตี มิใช่รูปิยะภิกษุสำคัญว่ามิใช่รูปิยะซื้อขายรูปิยะ เป็นนิสักคีต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ มิใช่รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะซื้อขายรูปิยะต้องอาบัติทุกกฎ มิใช่รูปิยะภิกษุสงสัยซื้อขายรูปิยะ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ต้องอาบัติ มิใช่รูปิยะภิกษุสำคัญว่ามิใช่รูปิยะซื้อขายรูปิยะ ไม่ต้องอาบัติอนาปัตติวาน ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล โกศยวรรคสิกขาบทที่9จบ โกศยวรรคที่2สิกขาบทที่9พันนารูปิยะสัพพโยหารสิกขาบท รูปิยะสัพพโยหารสิกขาบทว่า เตนะ สมเยนะเป็นต้น ข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไป ในรูปิยะสัพพโยหาระสิกขาบทนั้นมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่า นานัปปการกัง ได้แก่ มีประการมิใช่น้อย ด้วยอำนาจรูปิยะที่ทำ วงเล็บเปิดเป็นรูปพันธ์วงเล็บปิด และมิได้ทำวงเล็บเปิดเป็นรูปพันธ์ วงเล็บปิดเป็นต้น บทว่า รูปิยะสัพพโยหารังได้แก่ การแลกเปลี่ยนด้วยทองและเงิน บทว่า สมาปัจชันติ มีความว่า พวกภิกษุฉัพพคีมองไม่เห็นโทษในการแลกเปลี่ยนด้วยทองและเงินที่คนรับไว้แล้วเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามการรับอย่างเดียวจึงกระทำ วงเล็บเปิด การแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะวงเล็บปิด ในคำว่า สีสุปคังเป็นต้นมีวินิจฉัยดังนี้ เงินทองรูปพรรณที่ชื่อว่า สีสูปคะ เพราะอัฏฐว่าประดับศีรษะ ก็ในคัมภีร์ทั้งหลายเขียนไว้ว่า สีสูปกังก็มี คำว่าสีสูปกังนี้เป็นชื่อของเครื่องประดับศีรษะชนิดใดชนิดหนึ่ง ในบททั้งปวงก็ในยะนี้ ในบทว่า กเตนะกตังเป็นต้นนี้บัณฑิตพึงทราบการซื้อขายด้วยรูปิยะล้วนๆเท่านั้น ข้าพเจ้าจะกล่าววินิจฉัยในบทว่ารูปิเย รูปิยะสัญญีเป็นต้นต่อไปบรรดาวัตถุที่กล่าวแล้วในสิกขาบทก่อน เมื่อภิกษุซื้อขายนิสักคียวัตถุด้วยนิสักคียวัตถุเป็นนิสักคียปาจิตตี ด้วยสิกขาบทก่อนในเพราะการรับมูลค่า ในเพราะการซื้อขายของอื่นๆเป็นนิสักคียปาจิตตีด้วยสิกขาบทนี้แหลแต่เมื่อซื้อขายทุกกฎวัตถุ หรือกัปปิยวัตถุ ด้วยนิสักคียวัตถุ ก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน วงเล็บเปิดว่าด้วยการซื้อขายรูปิยะ ด้วยรูปิยะเป็นต้นวงเล็บปิด จริงอยู่ผู้ศึกษาพึงทราบติกะว่าภิกษุมีความสำคัญในรูปิยะว่าเป็นรูปิยะ ซื้อขายสิ่งที่มิใช่รูปิยะเป็นต้นนี้เป็นอีกติกะหนึ่ง ซึ่งแม้นมิได้ตรัสไว้เพราะอนุโลมแก่ติกะที่สองที่ตรัสไว้ว่า ภิกษุมีความสำคัญในสิ่งที่มิใช่รูปิยะว่าเป็นรูปิยะ ซื้อขายรูปิยะเป็นต้นนี้แท้จริงภิกษุซื้อขายรูปิยะของผู้อื่นด้วยสิ่งมิใช่รูปิยะของตนก็ดี ซื้อขายสิ่งที่มิใช่รูปิยะของผู้อื่นด้วยรูปิยะของตนก็ดี แม้นโดยการซื้อขายทั้งสองประการก็จัดเป็นทำการซื้อขายด้วยรูปิยะเหมือนกันเพราะฉะนั้นในบาลีจึงตรัสไว้ติกะเดียวเท่านั้น ในฝ่ายรูปิยะข้างเดียวชนี้แล ก็เมื่อภิกษุซื้อขายวัตถุแห่งนิสักคี ด้วยวัตถุแห่งทุกกฎเป็นทุกกฎด้วยสิกขาบทก่อนในเพราะการรับมูลค่า เป็นนิสักคียปาจิตตีด้วยสิกขาบทนี้ ในเพราะแลกเปลี่ยนในภายหลัง เพราะซื้อขายของหนักเมื่อซื้อขายทุกกฎวัตถุนั่นแหละ หรือกัปปิยวัตถุ ด้วยวัตถุแห่งทุกกฎ เป็นทุกกฎด้วยสิกขาบทก่อนในเพราะการรับมูลค่า เป็นทุกกฎเช่นกัน ด้วยสิกขาบทนี้แม้นในเพราะแลกเปลี่ยนภายหลังเพราะเหตุไร เพราะซื้อขายด้วยอกัปปิยวัตถุ ส่วนในอรรถกถาอันทกะ ท่านกล่าวว่า ถ้าภิกษุถึงการซื้อขายเป็นนิสักคียปาจิตตีคำนั้นท่านกล่าวไว้ไม่ชอบเพราะเหตุไรเพราะชื่อว่าการซื้อขายนอกจากการให้และการรับไม่มี และกยะวิกยะสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายเอาการแลกเปลี่ยนกับปิยวัตถุ ด้วยกัปปิยวัตถุเท่านั้น ก็แลการแลกเปลี่ยนนั้นนอกจากพวกสหธรรมิกสิกขาบทนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายเอาการซื้อขายรูปิยะและสิ่งมิใช่รูปิยะด้วยรูปิยะ และการซื้อขายรูปิยะด้วยสิ่งมิใช่รูปิยะ ส่วนการซื้อขายวัตถุแห่งทุกกฎ ด้วยวัตถุแห่งทุกกฎ มิได้ตรัสไว้ในบาลีในสิกขาบทนี้ วงเล็บเปิดและวงเล็บปิด มิได้ตรัสไว้ในบาลีในกยะวิกกสิกขาบทนั้นเลย ก็ในการซื้อขายวัตถุแห่งทุกกฎด้วยวัตถุแห่งทุกกฎนี้ไม่ควรจะวงเล็บเปิดเป็นอนาบัติวงเล็บปิดเพราะฉะนั้นพวกอาจารย์ผู้รู้พระประสงค์แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้กล่าวคำว่า ในเพราะรับวัตถุแห่งทุกกฎเป็นทุกกฎฉันใด แม้ในเพราะซื้อขายวัตถุแห่งทุกกฎนั้นด้วยวัตถุแห่งทุกกฎนั้นนั่นแลเป็นทุกกฎก็ชอบแล้วฉันนั้นเหมือนกัน อันหนึ่งเมื่อภิกษุซื้อขายวัตถุนิสักคีด้วยกัปปิยวัตถุเป็นอนาบัติด้วยสิกขาบทก่อนในเพราะการรับมูลค่าเป็นนิสักคียปาจิตตีด้วยสิกขาบทนี้ในเพราะแลกเปลี่ยนภายหลัง สมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าภิกษุมีความสำคัญในสิ่งมิใช่รูปิยะว่ามิใช่รูปิยะ ซื้อขายรูปิยะเป็นนิสักคียปาจิตตี เมื่อภิกษุซื้อขายวัตถุแห่งทุกกฎด้วยกัปปิยวัตถุนั้นนั่นแหละ ไม่เป็นอาบัติเหมือนอย่างนั้นในเพราะการรับมูลค่าเป็นทุกกฎด้วยสิกขาบทนี้ ในเพราะการแลกเปลี่ยนภายหลังเพราะเหตุไรเพราะซื้อขายสิ่งเป็นอกัปปิยะอันหนึ่งเมื่อภิกษุแลกเปลี่ยนกัปปิยวัตถุด้วยกัปปิยวัตถุ นอกจากพวกสหธรรมิก ไม่เป็นอาบัติด้วยสิกขาบทก่อนในเพราะการรับมูลค่า เป็นนิสักคียปาจิตตีด้วยวิกยสิกขาบทข้างหน้าเพราะการแลกเปลี่ยนภายหลัง เมื่อภิกษุถือเอาพ้นการซื้อขายไป ไม่เป็นอาบัติแม้นโดยสิกขาบทข้างหน้าวงเล็บเปิดแต่วงเล็บปิดเป็นทุกกฎแก่ภิกษุผู้ประกอบการหาผลกำไร วงเล็บเปิดอธิบายปัตตะจะตุกะเป็นอุทาหรณ์วงเล็บปิดอันหนึ่ง ผู้ศึกษาพึงทราบ ปัตตะจะตุกะนี้ อันแสดงถึงความที่รูปิยะสัพพโยหารสิกขาบทนี้หนัก ความพิสดารว่าภิกษุใดรับเอารูปิยะแล้วจ้างให้ขุดแร่เหล็กขึ้นด้วยรูปิยะนั้น ให้ช่างเหล็กถลุงแร่เหล็กนั้นแล้วให้ทำบาตรด้วยโลหะนั้น บาทนี้ชื่อว่าเป็นมหาอกัปปิยะ ภิกษุนั้นไม่อาจทำให้เป็นกัปปิยะได้ด้วยอุบายไรๆ ก็ถ้าว่าถ้าทำลายบาทนั้นแล้วให้ช่างทำกระถางแม้นกระถางนั้นก็เป็นอกัปปิยะให้กระทำมีดแม้นไม้สีพื้นที่ตัดด้วยมีดนั้นก็เป็นอกัปปิยะ ให้กระทำเบ็ดแม้นปลาที่เขาให้ตายด้วยเบ็ดนั้นก็เป็นอกัปปิยะ ภิกษุให้ช่างเผาตัวมีดให้ร้อนแล้วแช่น้ำหรือนมสดให้ร้อนแม้นน้ำและนมสดนั้นก็เป็นอกัปปิยะเช่นกัน ในมหาปัจจารีท่านกล่าวว่าก็ภิกษุใดรับรูปิยะแล้วซื้อบาทด้วยรูปิยะนั้น แม้นบาทนี้ของภิกษุนั้นก็เป็นอกัปปิยะไม่สมควรแม้แก่สหธรรมิกทั้งห้า แต่ภิกษุนั้นอาจทำบาทนั้นให้เป็นกัปปิยะได้ จริงอยู่บาทนั้นจะเป็นกัปปิยะได้ ต่อเมื่อให้มูลค่าแก่เจ้าของมูลค่า และเมื่อให้บาทแก่เจ้าของบาทภิกษุจะให้กัปปิยะภัณฑ์แล้วรับเอาไปใช้สอยสมควรอยู่ ฝ่ายภิกษุใดให้รับเอารูปิยะไว้แล้วไปยังตระกูลช่างเหล็กกับด้วยกัปปิยะการกเห็นบาทแล้วพูดว่าบาทนี้เราชอบใจ และกัปปิยะการกให้รูปิยะนั้นแล้ว ให้ช่างเหล็กตกลงแม้นบาทใบนี้ภิกษุนั้นถือเอาโดยกัปปิยะโวหารเป็นเช่นกับบาทใบที่สองนั่นเองจัดเป็นอกัปปิยะเหมือนกันเพราะภิกษุรับมูลค่า ถามว่าเพราะเหตุไรจึงไม่ควรแก่สหธรรมิกที่เหลือแก้ว่า เพราะไม่เสียสละมูลค่า อันหนึ่งภิกษุใดไม่รับรูปิยะไปยังตระกูลช่างเหล็กพร้อมกับปิยะการกที่ทายกส่งมาว่า ท่านจงซื้อบาทถวายพระเถระ เห็นบาทแล้ว ให้กับปิยะการกจ่ายกหาปณะว่า เธอจงรับเอากหาปณะเหล่านี้แล้วให้บาทนี้แล้วได้ถือเอาไป บาทนี้ ไม่ควรแก่ภิกษุรูปนี้เท่านั้นเพราะจัดการไม่ชอบแต่ควรแก่ภิกษุเหล่าอื่น เพราะไม่ได้รับมูลค่า ได้ทราบว่าอุปชาของพระมหาสุมะเถระมีชื่อว่าอนุรุทธะเถระ ท่านบรรจุบาทเห็นปานนี้ของตนให้เต็มด้วยเนยใสแล้ว สละแก่สงฆ์ พวกสัทธิวิหาริกแม้นของพระจุลนาคะเถระ ผู้ทรงไตรปิฎกก็ได้มีบาทเช่นนั้นเหมือนกัน พระเถระสั่งให้บรรจุบาตรนั้นให้เต็มด้วยเนยใสแล้วให้เสียสละแก่สงฆ์ดังนี้แล นี้ชื่ออกัปปิยะปัตตจตุกะ ก็ถ้าว่าภิกษุไม่รับรูปิยะไปสู่ตระกูลแห่งช่างเหล็ก พร้อมด้วยกัปปิยะการกที่ทายกส่งมาว่า เธอจงซื้อบาตรถวายพระเถระเห็นบาตรแล้วกล่าวว่าบาตรนี้เราชอบใจหรือว่าเราจักเอาบาตรนี้และกัปปิยะการกจ่ายรูปิยะนั้นให้แล้วให้ช่างเหล็กยินยอมตกลง บาทนี้สมควรทุกอย่าง ควรแก่การบริโภคแม้นแห่งพระพุทธทั้งหลาย สองบทว่าอรูปิเยรูปิยะสัญญีได้แก่ มีความสำคัญในทองเหลืองเป็นต้น ว่าเป็นทองคำเป็นต้น สองบทว่า อาปติทุกกกัสสะ มีความว่า ถ้าภิกษุซื้อขายสิ่งของที่มิใช่รูปิยะ ด้วยสิ่งที่มิใช่รูปิยะ ซึ่งมีความสำคัญว่าเป็นรูปิยะนั้นเป็นอาบัติทุกกฎ ในภิกษุผู้มีความสงสัยก็มีนัยยะอย่างนี้แต่ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุมีความสำคัญว่ามิใช่รูปิยะ แม้นกระทำการซื้อขายกับด้วยสหธรรมิกห้าว่า ท่านจงถือเอาสิ่งนี้แล้วให้สิ่งนี้ คำที่เหลือมีอรรถะตื้นทั้งนั้น สิกขาบทนี้มีสมุฏฐานหกเป็นกิริยา โนสัญญาวิโมกข์เป็นต้น อจิตตกะ ปัณณติวัชชะ กายกรรมวจีกรรมมีจิตสามมีเวทนาสามดังนี้แล รูปิยะสัพพโยหาระสิกขาบทที่9จบ